เออเออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างโอ้
คนที่กรี๊ดเก่งที่สุดสวย
my god
สวัสดีค่ะ
โอ้
My god
เป็นยังไงบ้างทุกคน
สวยมาก
วันนี้แวะมาให้กำลังใจ นี่คือแบบว่าทางทีมคือติดต่อแบบมากระทันหันมากๆ แล้วก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้อยากให้มาหาน้องๆอะไรเงี้ย ก็เลยแบบโอเคแวะมา ที่เราได้เจอกันสองเทปเนาะก่อนหน้าก่อนหน้าเทปที่จะเป็นไลฟ์สด
ใช่ค่ะ
เออใช่ ซึ่งอยากจะบอกว่าจะชื่นชมว่าน้องๆทุกคนคือแบบพัฒนาการคือก้าวกระโดดมาก จนแบบว่าตกงงเลยเพราะคุยกับแจ็คกี้ว่า พัฒนาการทางด้วยว่าทุกคนก็สวยขึ้นหนึ่งคือสวยกันทุกคน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเฮ้ยแบบไม่น่าเชื่อว่าแสดงแบบสดกันได้ดีมากๆอะไรเงี้ยเออเพราะเนี่ยเคยเล่นละครเวทีแล้วรู้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆในการที่แบบว่าจะ blocking จังหวะหรืออะไรต่างๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือ partner ของเราอะไรเงี้ยโดยที่สำคัญคือรายการเนี่ยพอมันเป็น partner ของเรา มันสำคัญมากๆในการเล่นยูริอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเออน้องๆก็ก็เก่งกันมากๆเลยอย่างเงี้ยเออ
มากเลยค่ะ
อยากจะแบบให้กำลังใจแล้วก็อย่างที่เออจริงๆนะจิตวิทยาก็พูดถูกแหละมันก็คืออยากที่จะมาชื่นชมเพราะวันนั้นน้องๆทุกคนก็เสียใจกันมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราพี่ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบว่าเอ้ยแบบขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะที่แบบผ่านเข้ามาได้แบบทุกคนเก่งมากๆแบบเก่งมากๆกันมากๆมากๆอืมก็วันนี้ก็ จริงๆพี่ก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหแบบรู้ขนาดที่จะมาให้คำปรึกษาอะไรได้มากมายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าน้องๆมีอะไรที่แบบ อยากจะถามอยากที่จะแบบว่าเหมือนมีสิ่งที่สงสัยหรืออะไรเกี่ยวกับแบบไหนไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยที่อะไรก็ถามถามได้หมดเลยอืมวันนี้คือแบบว่า หมดเปลือกอะไรที่รู้ก็จะบอกหมดเออ
โอ้ย